กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ พี่น้องจ๋าขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ พี่น้อง วันนี้แอดมินจะมาสรุปในแนวทางสูตรจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเข้ามาแล้ว สิบห้า งวดซ้อนนะคะ วันนี้ก็จะเข้าหรือจะหลุดนะคะ เราไปสรุปพร้อมกันเลยจ้า เก้าเก้านะคะ ไม่มาหลุดนะคะ วันนี้มาเก้าหลุดหมดเลยนะคะ มาแต่ตัววิ่งศูนย์นะคะ พี่น้องจ๋า ดูศูนย์มาศูนย์ตรงนี้นะคะ เก้าสามก็หลุดไปนะคะ พี่น้อง สองแปดก็หลุด หกสองก็ไม่มี สามสามก็ไม่มีสรุป ก็มาแค่ตัววิ่งสามนะคะ พี่น้องวิ่งแปดวิ่งสาม มานะคะ ตัววิ่งสรุปก็มาแต่ตัววิ่งนะคะ วันนี้ ถือว่าหลุดนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ พี่น้องจ๋า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่เก้าเดือน ห้าปีหกสิบสี่นะคะ แนวทางฮานอย สูตร จริงใจนะคะ พี่น้องจ๋าจริงใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเข้ามาแล้ว สิบห้า งวดซ้อนนะคะ พี่น้องจ๋า เข้ามาแล้ว สิบห้า งวดซ้อนนะคะ วันนี้แอดมินก็บวกลบคูณหารได้นะคะ เด่นแปดนะคะ เด่นแปดกับเจ็ดนะคะ เด่น วิ่งนะคะ พี่น้องจ๋า เรามาจับแปดกันนะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดเก้านะคะ พี่น้องจ๋า เรามาเจาะเจ็ดกันนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้านะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ลืมเน้นอีกแล้วพี่น้อง ตัวที่ชอบแล้วกันนะคะ จะไม่เอาคำว่าเน้นนะคะ พี่น้องจ๋า แปดเก้า แล้วก็เจ็ดหก อ่า เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์นะคะ ตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะ เรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะ พี่น้องจ๋า สอง หก สาม สี่นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้าแนวตัวแนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะพี่น้องจ้ามีขึ้นมีลงนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงกันทุกคนนะคะ กราบสวัสดีจ้า